หัวข้อต่อมาที่เราจะพูดถึงกันก็คือเรื่องอนุพันธ์ที่เป็นของอนุพันธ์ของฟังก์ชันประกอบนะครับผม ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าอะไรคือฟังก์ชันประกอบ ฟังก์ชันประกอบก็คือ ฟังก์ชันมันจะมีจำได้เปล่าเรื่องฟังก์ชันอ่ะก็คือตัว f ถูกป่ะที่เราเรียนถูกไปเช่น เสร็จแล้วมันคือ fx เท่ากับ y ถูกไหม y ก็คือค่าที่เป็นในตัวแปร x ต่างๆถูกป่ะเช่น x กำลังสามบวก x กำลังสองลบหนึ่งเป็นต้นอย่างนี้คือฟังก์ชันถูกไหมอีกอันต่อมาที่เราต้องรู้คือคำว่าฟังก์ชันประกอบ ฟังก์ชันประกอบหรือ composite function นะครับ ก็คือฟังก์ชันที่เอาสองตัว ตั้งแต่ฟังก์ชันสองตัวขึ้นไปเอามาประกอบกันถูกปะเช่นจำตัวนี้ได้ปะ f o g ของฝั่งของ x มันก็คือการหาฟังก์ชันที่ข้างในตัวแปรข้างในของวงเล็บ fx อะคือ gx ก็คือทำตัวที่อยู่ใต้ใกล้กับ x ก่อนถูกไหมแล้วก็ค่อยมาหาฟังก์ชันของไอ้ค่านี้อีกทีหนึ่งโอเคปะนั่นนี่คือคำว่าฟังก์ชันประกอบดังนั้น การหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันประกอบก็ไม่เหมือนกับการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันทั่วไป ที่เราใช้สูตรไปเมื่อกี้ที่เราใช้สูตรไปในเรื่องที่ผ่านมาเป็นเรื่องการใช้สูตรของฟังก์ชันทั่วไปโอเคปะแต่พอเป็นฟังก์ชันประกอบก็ต้องมีสูตรอีกสูตรหนึ่งซึ่งเราจะเรียกกฎนี้ว่ากฎลูกโซ่หรือ chain rule อ่ะก็ไปดูกันมันคืออะไร ในที่ผ่านมาเห็นไหมมันอธิบายว่าในที่ผ่านมา f f prime x อ่ะคืออนุพันธ์ของ fx เทียบกับ x ถูกปะหมายความว่าอะไรเทียบกับ x ก็คือ หมายความว่าข้างในของวงเล็บอะต้องเป็น x โอเคไหมเราเลยจะเทียบกันได้เลยใช้สูตร ใช้สูตรในการหาอนุพันธ์ได้แบบปกติถูกปะสูตรอะไรสูตร x กำลัง n diff เท่ากับ n x กำลัง n ลบหนึ่งถูกปะนี่คือสูตรการหาอนุพันธ์ปกติ ที่ต้องจำได้ถูกไหมตอนเนี่ยเช่น x กำลังห้าเรามาหา diff ก็คือดึงห้าลงมาแล้วก็ x ยกกำลังลบไปหนึ่งเหลือ x กำลังสี่ถูกปะอันนี้คือฟังก์ชัน f(x) เท่ากับห้าเห็นไหมคือไอตัว x กำลังห้ามันอยู่ในรูปตัวแปร x นั่นเองเราเลยสามารถใช้สูตรได้เพราะว่ามันคือการเทียบกับ x แต่คือถ้ามันซับซ้อนไปกว่านั้น ถ้ามันไม่ใช่แค่เป็น x ตัวเดียวแล้วมันผสมมาเช่น f ของเรามันไม่ได้ติดในรูป x อย่างเดียว โอเคปะมันซับซ้อนมานั้นคือ สมมติให้เป็นฟังก์ชัน px ละกัน px เท่ากับ root สอง x บวกหนึ่งอ้าวอะไรคนจะมองว่าอ้าวมันก็ติดกับนี่ไงติดในรูป x อย่างเดียวไม่ได้ติด y ติดอะไร จริงๆแล้วมันติดในรูป square root ของตัวนี้ด้วย โอเคปะมันคือสองฟังก์ชันประกอบกันนั่นเอง ถูกไหมเดี๋ยวไปดูว่ามันประกอบกันยังไง คือถ้าติดในรูปเนี้ยเราจะไม่สามารถหาอนุพันธ์ของ px ได้โดยใช้สูตร x กำลัง n prime เท่ากับ n x กำลัง n ลบหนึ่ง ซึ่ง เนี่ยถ้าเราใช้สูตรไปมันจะกลายเป็นมองว่า สอง x บวกหนึ่งมันเป็นกำลังหนึ่งส่วนสองถูกปะแล้วจะดึงหนึ่งส่วนสองลงมาแล้วยกกำลังลบหายไปหนึ่งเหลือลบหนึ่งส่วนสองเงี้ยไม่ได้ โอเคไหมเพราะว่า px อ่ะมันไม่ได้อยู่ในรูป x อย่างเดียวมันติดในรูปรูติดรูปล่างมาด้วย โอเคปะก็ไปดูว่ามันคือฟังก์ชันประกอบยังไง นี่ คือเราต้องมองไอตัวเอ่อ root สอง x บวกหนึ่งของเราอ่ะเป็นสองฟังก์ชันก่อน px โอเคปะคือมองให้ fx อ่ะเราสมมติให้ฟังก์ชัน fx อ่ะเท่ากับฟังก์ชัน root x และฟังก์ชัน gx เท่ากับฟังก์ชัน สอง x บวกหนึ่ง โอเคปะเป็นสองฟังก์ชันที่ค่าต่างกันถูกไหมอันนึง root x อันนึงเป็น สอง x บวกหนึ่ง แล้วก็ใช้ความรู้เรื่องฟังก์ชันประกอบที่บอกไปเมื่อกี้ จะได้ว่า fog ก็คือ ฟังก์ชัน f ของตัวแปร gx ถูกปะ gx เราก็ต้องหามาก่อนถูกไหมแล้วค่อยมาแทนค่าใน แทนค่าเป็น x ของฟังก์ชัน fx อันนี้คือ ฟังก์ชันประกอบถูกปะ composite function fog โอเคไหมดังนั้นไอตัวเนี้ยก็จะได้ว่า fog ของ x มันคือ f ของ gx ซึ่ง gx คือเท่าไหร่ gx คือ สอง x บวกหนึ่งถูกปะ อันนี้คือได้ gx มาแล้ว แล้วก็ fx คือ root x ถูกไหมแต่คือมันต้องเป็น f ของ x จะเป็น root x ถ้าเป็น f ของ สอง x บวกหนึ่ง ก็ต้องกลายเป็น ก็เอาข้างใน root อะเปลี่ยนจาก x เป็น สอง x บวกหนึ่งโอเคปะกลายเป็น root สอง x บวกหนึ่ง จะได้ว่า ไอ px เท่ากับ root สอง x บวกหนึ่งของเราอะมันคือฟังก์ชันประกอบ fog x โอเคไหมทีนี้สูตรในการหาอนุพันธ์ก็จะต่างไปแล้วเพราะมันไม่ใช่ฟังก์ชันตัวเดียวถูกปะมันคือสองฟังก์ชันที่รวมกันฟังก์ชัน root กับฟังก์ชัน สอง x บวกหนึ่ง ดังนั้นจะได้ว่า p prime x อะเท่ากับ fog prime x โอเคปะซึ่งมันมีสูตรว่า f prime ของ gx คูณด้วย g prime ของ x ก็คือ ทำยังไง ก็คือไอตัวเนี้ยก็หาแบบใช้สูตรปกติแบบเมื่อกี้ อย่างเช่นถ้าเป็นโจทย์แบบ root สอง x บวกหนึ่งนะ ตัวอย่าง root สอง x บวกหนึ่ง prime จะเท่ากับ f prime gx ก็คือหา f prime แล้วก็แทนค่าด้วย gx นั่นเอง โอเคป่ะ ซึ่ง f prime ของเราคืออะไร f prime คือ root x ถูกป่ะ root x คือ f root x prime ก็คือ x กำลังหนึ่งส่วนสอง prime ก็คือหนึ่งส่วนสอง x กำลังลบหนึ่งส่วนสองถูกไหมดึงหนึ่งสองลงมาเลขกำลังหายไปหนึ่ง โอเคป่ะ ก็จะได้ว่าแต่ว่าอันนี้มันคือ fx ไง fx prime ถูกไหมอันนี้คือ fx prime คือตัวนี้ แต่มันพอเป็น fx ของ gx prime ของ gx prime ก็จะกลายเป็น เหมือนกันแค่เปลี่ยนตัว x เป็น สอง x บวกหนึ่งโอเคป่ะ เพราะ gx ของเราคือ สอง x บวกหนึ่ง ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสองโอเคไหมก็คือเหมือนกันเราใช้สูตรหาปกติ แต่เราต้องเพิ่มมาคือตัวนี้ ที่เราจะตกไปกัน ถ้าใช้สูตรปกติเราจะตกตัวนี้ไปคือ g prime x โอเคป่ะ ก็กลายเป็น g prime เท่าไหร่ g g คือ สอง x บวกหนึ่ง ถูกไหม ดังนั้น diff ก็กลายเป็น สอง x diff บวกหนึ่ง diff ถูกไหมก็กลายเป็น สองถูกป่ะ diff x ได้หนึ่งแล้วก็ diff เข้าที่เป็นศูนย์ก็คือสุดท้ายเป็นสอง คูณด้วยสอง โอเคไหมสุดท้ายจะตอบ สองตัดหนึ่งส่วนสองกลายเป็นหนึ่งถูกปะเหลือแค่ สอง x บวกหนึ่งยกกำลังลบหนึ่งส่วนสอง สังเกตเห็นไหมว่ามันจะมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมาที่เราแบบ ถ้าใช้สูตรปกติมันจะไม่มีตัวนี้ โอเคป่ะ คือเพราะว่ามันคือการมองของสองฟังก์ชันไง ถ้าใครแบบกลัวจำสูตรนี้ไม่ได้จำอย่างนี้ก็ได้จำเป็นคำพูดเอาก็คือคำว่า diff นอก โอเคไหมคือ diff ของฟังก์ชันนอกก่อน diff ฟังก์ชัน fx ก่อน โอเคป่ะแต่แค่แทน x เป็น gx คือแทนเป็นตัวข้างใน โอเคไหมเหมือนตัวนี้เป็นค่ามันไม่ใช่ฟังก์ชันเหมือนแทนค่าลงไปเลยเนี่ยแทนค่าตรงนี้ลงไปแค่เราไม่ได้แทนเป็นตัวเลขโอเคป่ะ diff นอกแล้วก็ diff ในอีกทีหนึ่งก็คือ diff ตัวข้างใน อีกทีหนึ่งโอเคป่ะ diff ตัวข้างในกลายเป็น diff gx เนี่ยคือจะจำจำอย่างนี้ได้อันนี้คือความหมายของ chain rule โอเคไหมเดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมเป็น chain อันนี้มันเอาฟังก์ชัน composite เนี่ยนะอันนี้คือสูตรของการหา อนุพันธ์ของฟังก์ชันประกอบโอเคป่ะ ซึ่งไอตัวเนี้ยเราสามารถมองได้เป็น อย่างนี้ได้อีกแบบหนึ่งก็คือ การหาไอ้ root สอง x บวกหนึ่ง prime อะ เราสามารถเขียนได้อีกแบบคือแบบนี้ถูกไหม dy by dx y ของเราคือ สอง x บวกหนึ่ง root สอง x บวกหนึ่งโอเคป่ะตรงนี้คือค่า y ปิดวงเล็บก็ได้ โอเคไหมซึ่งเราสามารถมองเป็นสองก้อนคูณกันได้คือ d root สอง x บวกหนึ่ง ส่วนด้วย d สอง x บวกหนึ่งคูณกับ d สอง x บวกหนึ่งส่วนด้วย dx โอเคป่ะจะเห็นว่าสุดท้ายแล้วอะ ตรงเนี้ยมันตัดมัน มันเกือบมันเหมือนจะตัดกันได้โอเคป่ะ ซึ่งพอตัดมาสมมติถ้าเราตัดตัดไปนะมันก็คือเท่ากับตัวนี้ถูกไหม root สอง x บวกหนึ่งส่วน x เหมือนตัวซ้ายเลย โอเคป่ะแต่ทำไมต้องแยกที่แยกเพราะว่าให้ตัวนี้เป็นตัวเชื่อม เพื่อทำให้เรา diff แบบใช้สูตรได้ โอเคไหมยังไง เนี่ยเราสามารถมองแยกเป็นการหาอนุพันธ์ของสองฟังก์ชันได้นั่นเองก็คือหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันนี้ก่อนกับหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันนี้ ซึ่งมองแยกมองแยกยังไง ก็คือเห็นปะ ว่า diff root สอง x บวกหนึ่งส่วนด้วย d diff สอง x บวกหนึ่งอะถ้าสมมติมองตรงนี้เป็น u นะ แบบอ่ะไม่ใช่ฟังก์ชันไม่เทียบกับรูป x แล้วมองเป็น u มันจะกลายเป็น diff root u ส่วน du ถูกปะ ตอนนี้ก็คูณด้วย d สอง x บวกหนึ่ง ส่วน dx ปกติ เห็นไหม ตรงนี้กับตรงนี้มันคือตัวเดียวกันแล้วถูกปะตรงนี้เราสามารถมองแบบเป็น root u diff ถูกไหมเพราะว่ามันเปรียบเทียบกับตัวล่างคือตัวเดียวกันแล้ว จำได้ป่าวว่าการหาอนุพันธ์ของเราอ่ะ คือที่บอกให้เน้นสัญลักษณ์ในตอนแรกในตอนเรื่องเอ่อเริ่มต้นบอกนิยามของอนุพันธ์เลยอ่ะคือ เอ่อ y diff เท่ากับ f prime เท่ากับ dy by dx แล้วกับ d fx by dx ถูกปะสัญลักษณ์สี่ตัวที่รู้ตอนแรกอ่ะ สังเกตนี่พิจารณาตัวนี้เอา เห็นป่ะว่า มันคือ diff ของฟังก์ชัน x เทียบกับ x ถูกปะ เออเห็นว่าข้างในกับข้างล่างอ่ะต้องตัวเดียวกัน ถึงมันคือการเปรียบเทียบกันไงเทียบกับ x โอเคไหมคือการหาอนุพันธ์ของ f(x) เทียบกับ x ดังนั้นในตัวนี้ก็คือการหาอนุพันธ์ของ root สอง x บวกหนึ่งเทียบกับ สอง x บวกหนึ่งคือถ้ามอง สอง x บวกหนึ่งเป็น u ก็คือการหาอนุพันธ์ของ u เทียบของอนุพันธ์ของ root u เทียบกับ u นั่นเอง โอเคไหมมันก็เหมือนค่าอีกค่าหนึ่งแค่สุดท้ายแล้วเราไปแทนค่า u เท่ากับ สอง x บวกหนึ่งทีหลังก็ได้ โอเคป่ะซึ่งพอเป็นอย่างนี้แล้วเราสามารถใช้สูตรได้ถูกไหมใช้สูตรปกติได้เพราะว่ามันคือการเทียบตัวเดียวกันแล้ว สุดท้ายตรงนี้จะกลายเป็น ก็รู้ u diff ก็เป็นหนึ่งส่วนสอง u กำลังลบหนึ่งส่วนสองโอเคป่ะ ตรงนี้ก็ diff ปกติก็กลายเป็นสอง โอเคไหม diff สอง x บวกหนึ่งอ่ะ diff ได้กลายเป็นสอง ปกติซึ่งมันก็เหมือนกับ ตรงนี้เลยถูกไหม เนี่ย diff หนึ่งส่วนสอง สอง x บวกหนึ่งกำลังลบหนึ่งส่วนสองคูณด้วยสอง นี่ก็เหมือนกันแค่มาสุดท้ายเนี่ยมันต่างตรงนี้ u นี่เป็น สอง x บวกหนึ่งซึ่งเราก็ตอนแรกเราให้ u เป็น สอง x บวกหนึ่งไงถูกไหมเราถึงเขียนในรูปนี้ได้ ก็สุดท้ายก็แทนค่าเป็น หนึ่งส่วนสอง สอง x บวกหนึ่ง กำลังลบหนึ่งส่วนสอง คูณด้วยสองนั่นเองโอเคป่ะสุดท้ายมันได้เหมือนกัน คือเราสามารถมองได้สองแบบมองแบบเป็นฟังก์ชันประกอบได้หรือมองเป็นแบบการหาอนุพันธ์ ที่ในรูปสัญลักษณ์แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน โอเคป่ะคือแยกหาฟังก์ชันที่เป็นกึ่งกลางแล้วแยกเนี่ยฟังก์ชันกึ่งกลางแล้วแยกให้เป็นสองอนุพันธ์คูณกัน โอเคป่ะ เออเน้นย้ำว่าไอ d สอง x บวกหนึ่งและบนและล่างมันไม่สามารถตัดกันได้นะคือจริงๆที่มันแยกออกมาได้เพราะว่าเราต้องการให้มันหาอนุพันธ์แบบง่ายขึ้นไงแต่สุดท้ายถ้าสมมติเราไปตัดกันแบบปุ๊บอ้าวสุดท้ายก็กลับมาเป็นหน้าใสเหมือนเดิมเราจะแยกทำไมล่ะโอเคปะดังนั้นเราไม่แยกเราแยกมาเพื่อทำให้ง่ายขึ้นไม่ได้แยกมาเพื่อจะตัดกันโอเคปะ เลยจากนั้นห้ามตัดกัน อืม ซึ่งสรุปแล้วสุดท้ายการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันประกอบหรือ composite function นะ ก็คือตัวนี้ ฟังก์ชันประกอบ fx อะ fogx อะเราอนุพันธ์ของมันก็คือ f prime คืออนุพันธ์ของฟังก์ชัน fgx โอเคปะก็คือการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันนอกก่อนแล้วแทนค่าข้างในแทนที่จะเป็น x กลายเป็น gx แทน โอเคไหมซึ่งมันจะบอกทั้ง fx และ gx มาให้โจทย์อะ แล้วก็ค่อยคูณด้วยอนุพันธ์ของ gx อีกทีหนึ่งโอเคปะถ้าจำก็จำเป็น diff นอก diff ใน โอเคปะ ถ้าใครไม่แม่นนิยามก็จำเป็นคำก็ได้ diff นอก diff ใน diff นอก diff ในโอเคไหมให้ใครจำสูตร ซึ่งไอ้คำว่ากฎลูกโซ่อะก็คือเราสามารถมองเป็นไอ้ตัว y อะ dy by dx อะถ้าสมมติ y มันไม่ได้อยู่ในรูป x อย่างเดียวมันเป็นฟังก์ชันประกอบโอเคปะ ฟังก์ชันประกอบระหว่าง u กับ x เนี่ยก็ให้มองเป็น dy คูณ d ส่วน by du ทีหนึ่ง โอเคไหมตัวนี้จะหาได้ง่ายขึ้น โอเคไหมแล้วก็คูณด้วย du ส่วน dx อีกทีหนึ่งเพื่อหาอนุพันธ์แบบใช้สูตรได้ใช้สูตรได้แล้วค่อยมาคูณกันอีกทีหนึ่ง โอเคปะแล้วสุดท้ายค่อยแทนค่า u แทนค่า u ที่อยู่ในรูป x เข้าไป โดย u คือฟังก์ชันที่ทำให้เราสามารถหาอนุพันธ์ได้โดยใช้สูตรได้นั่นเองซึ่งมันจะอยู่ในรูป x โอเคปะในรูปตัวสุดท้ายที่เราเทียบ ซึ่ง u จะอยู่ในรูป ของ x โอเคปะ อ่าเผื่อใครยังไม่เข้าใจนะเผื่อใครยังแบบยังไม่เข้าใจดีก็ลองไปดูตัวอย่างกันก่อนก็ได้ เรียนเอาจากตัวอย่างก็ได้โอเคปะส่วนใครเข้าใจแล้วก็โอเคใครเข้าใจว่าที่มาเป็นไงก็คือที่เหลือคือจำโอเคปะอย่าพลาด มาดูตัวอย่างกันก่อนก็ได้แล้วค่อยมาทวนสูตรอีกทีนึง ตัวอย่าง มันบอกว่า f(x) เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งกำลังห้าถูกไหมจงหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f(x) นี้ อ่าก็คือ ดูนะมันคือฟังก์ชันถ้ามองดีมันคือฟังก์ชันสองอันรวมกันถูกปะมันคือฟังก์ชันยกกำลังห้าทีนึงและฟังก์ชันของ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งทีนึง โอเคไหมมันไม่ใช่ มันไม่เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง กำลังห้ากำลังห้าแล้วเราจะไป diff ปกติได้อย่างนี้โอเคนะมันไม่เท่ากันมันคือฟังก์ชันมองว่า f(x) อ่ะ มันคือ อ่า อืมมองให้ตรงนี้เป็น ตัวกลางละกันมองให้มันเป็น u โอเคป่ะมองให้เป็น u ยกกำลังห้าโดยที่ u เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง โอเคไหม ซึ่ง ดูอันนี้มันคือ เทียบกับตัวแปร x ถูกป่ะแต่นี่มันคือ u ถ้าเราใช้สูตรเลยใช้สูตรเป็น f diff เท่ากับ ห้า u กำลังสี่ ที่ลดลงมาหนึ่งถูกป่ะอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า ดูดิตรงนี้เป็น x ตรงนี้มัน u มันไม่ใช่ x กำลังห้าที่จะทำแทนนี้ได้โอเคป่ะมันฟังก์ชัน u มันติดในรูป x อีกทีหนึ่ง ดังนั้น มันต้องคือ คืออะไรคือ diff นอก diff ในโอเคป่ะก็คือ diff นอกทีหนึ่งก็คือ diff ฟังก์ชันกำลังห้าก่อน ถูกไหมเพราะว่าสุดท้ายมันมันทำยังไงสมมติตัวแปร x มันค่อยมันคูณสองทีหนึ่งถูกไหมแล้วลบหนึ่งอันนี้คือฟังก์ชันหนึ่งฟังหนึ่งค่าถูกไหมแล้วค่อยยกกำลังห้าทีหนึ่ง โอเคป่ะดังนั้นต้องทำจากนอกกลับไปในก็คือ diff นอกก่อนคือ diff u กำลังห้ากลายเป็น ห้า u กำลังสี่โอเคป่ะแต่เราต้อง diff ในเพิ่มอีกทีหนึ่งคือ diff u โอเคไหม ซึ่งเพราะว่า u มันคือฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งที่อยู่ในรูปตัวแปร x ถูกป่ะก็ diff u กำลังห้านี่คือ diff diff มาแล้วถูกไหม สุดท้ายก็กลายเป็น ห้า u กำลังสี่ u diff ก็คือเท่าไหร่ก็คือ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง diff ถูกป่ะสุดท้ายก็กลายเป็น ห้า u กำลังสี่ คูณด้วย สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง diff คือ diff เทียบอันนี้ diff เทียบกับตัว x ละถูกป่ะเพราะนี้ x อันนี้ก็ diff กับตัว x เหมือนกัน ก็กลายเป็น สองถูกไหมสุดท้ายกลายเป็น สิบ u กำลังสี่ ซึ่ง u ก็แทนค่า u กลับไปกลายเป็น สิบ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งกำลังสี่นั่นเอง โอเคป่ะถ้าเขียนให้เป็นแบบ อันนี้คือวิธีแบบสมมติถ้ามองมองแบบมองออกแต่แรกเลยนะแล้วเขียนเป็นระบบ คือ สมมุติให้ฟังก์ชันฟังก์ชันอะไรดีฟังก์ชัน mx แล้วกัน ฟังก์ชัน mx เท่ากับ อ่า x กำลังห้า โอเคป่ะฟังก์ชัน nx เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง จะได้ว่า Fx อ่ะมันคือฟังก์ชันประกอบของ m กับ n ถูกปะ คือมันคือ m o n x มันคือ สอง x ลบหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังห้า โอเคไหมเพราะว่าตรงนี้มันคืออะไร ก่อนจะมาเป็นนี้มันคือ m ของ n x ถูกปะ nx คือ สอง x ลบหนึ่ง m ของ สอง x ลบหนึ่งก็คือ สอง x ลบหนึ่งกำลังห้า โอเคไหมเลยเป็นตัวนี้ ดังนั้น f prime x ก็คือ m o n prime x ถูกปะเท่ากับ m ของ nx prime คูณด้วย n x prime ถูกไหมอนุพันธ์ของ m x m nx คูณกับอนุพันธ์ของ nx โอเคปะ ซึ่งก็มาหาอนุพันธ์คือหาอนุพันธ์ทีละตัวแล้วค่อย แทนค่าไปโอเคไหมสุดท้ายเนี่ยจะได้ว่าอนุพันธ์ของฟังก์ชัน m ก็คือ ห้า x กำลังสี่ถูกปะดังนั้นอนุพันธ์ของฟังก์ชัน nx ก็แค่เปลี่ยนข้างในเป็น nx โอเคไหมเหมือนแค่เปลี่ยนค่าเปลี่ยนสมมติ m หนึ่งเท่ากับตัวนี้เท่ากับติด mx เท่ากับตัวนี้ก็คือสมมติแทนค่าหนึ่งเข้าไปอย่างเงี้ยแทน x เป็นหนึ่งก็คือเปลี่ยนค่าตรงนี้ให้เป็นตัวเหมือนในวงเล็บนี้ โอเคปะ ก็เท่ากับ ห้า n x กำลังสี่ โอเคไหมก็กลายเป็น ห้า n x กำลังสี่ n x คือ สอง x ลบหนึ่งดังนั้นอนุพันธ์ของมันก็คือ สองถูกปะ สองก็ดิฟเนี่ยแยกแยกอนุพันธ์ พอกระจายเข้าในลบได้ถูกไหมก็กลายเป็นดิฟของ สอง x ลบดิฟของหนึ่งดิฟของหนึ่งเป็นศูนย์ดิฟของ สอง x เป็นสองก็กลายเป็นสอง สุดท้ายก็กลายเป็น สิบ ซึ่ง nx ก็แทนค่าไป สอง x ลบหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสี่ โอเคปะก็ได้คำตอบเท่ากัน หรือถ้ามองเป็นในรูปกฎลูกโซ่ จะได้ว่า f x by dx เขียนว่าอนุพันธ์ของ fx เทียบกับ x เท่ากับอนุพันธ์ของฟังก์ชัน สอง x ลบหนึ่งยกกำลังห้าส่วนด้วยฟังก์ชันของ d สอง x ลบหนึ่ง คูณกับ d สอง x ลบหนึ่ง ส่วนด้วย dx โอเคปะ by dx อันนี้คือสุดท้ายมันตรงนี้กับตรงนี้มันตัดมันไม่ใช่ตัดกันเหลือสองลบหนึ่งนะ เพราะมันไม่ใช่การหานะโอเคป่ะมันคือการสัญลักษณ์อนุพันธ์ โอเคไหม สัญลักษณ์อนุพันธ์สัญลักษณ์อนุพันธ์ดังนั้น diff สอง x ลบหนึ่งกำลังห้าเทียบกับ d สอง x ลบหนึ่งก็คือเหมือนมองตัวนี้เป็นก้อนถูกปะ diff ก้อนกำลังห้าเทียบกับก้อนก็กลายเป็น ห้าดึงห้าลงมาก้อน กำลังหายไปหนึ่งเหลือกำลังสี่โอเคไหม แล้วค่อยคูณด้วย diff ของ สอง x ลบหนึ่งอันนี้คือ diff ธรรมดาถูกปะก็คือตัวนี้มันคือ สอง x ลบหนึ่ง diff ธรรมดา ก็กลายเป็นสองสุดท้ายก็คือ สิบ คูณด้วย สอง x ลบหนึ่งกำลังสี่เหมือนกันโอเคปะคำตอบสองวิธีเท่ากัน โอเคไหม สิบกำลังสิบคูณสอง x ลบหนึ่งกำลังสี่นี่ก็สิบคูณสอง x ลบหนึ่งกำลังสี่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้วิธีไหน มากกว่าซึ่งพี่ถนัดใช้วิธีนี้มากกว่าคือมองให้สมมติก้อนก้อนมาก้อนหนึ่งอะ โอเคป่ะเพราะว่ามันคือฟังก์ชันมันคือสองฟังก์ชันรวมกันดังนั้นเราต้องมองว่ามันคืออะไรประกอบกับอะไร ให้ได้ คือถ้าทำอย่างนี้มันก็แบบกลัวเราสับสนว่าเราจะมองไม่ออกแต่ถ้ามองเนี้ยก็มองว่าเนี่ยมันข้างในเป็นสอง x ลบหนึ่งกำลังห้าแปลว่าต้องเทียบกับตัวข้างในมันถึงจะ diff แบบใช้สูตรได้ โอเคป่ะแล้วค่อยเอาตัวข้างในมา diff อีกรอบหนึ่งเทียบกับ x ปกติ ซึ่งก็กลายเป็น เนี่ยอย่างนี้แล้วก็คูณค่อยคูณตัวนี้โอเคไหมถ้าเราใช้สูตรปกติมันจะได้แค่ตัวนี้ไง เราจะลืมตัวนี้เราจะลืมตัวนี้กันโอเคป่ะดังนั้นต้องมี diff ในเข้ามาด้วยเนี่ยคือ diff ในอันนี้คือ diff นอกโอเคป่ะ diff ของนอกคือ diff เหมือนทั้งหมดทีหนึ่งแล้วค่อยมา diff ข้างในอีกทีหนึ่ง คือ diff นอก diff ใน โอเคไหม อ่ะลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งก่อนไปทำแบบฝึกหัดกัน ตัวอย่างบอกว่า เอ่อ f(x) เท่ากับ รากที่สามของ สิบสอง x กำลังสองลบ สอง x บวกสิบสามนะ อ่าทีนี้ทำโจทย์ทำยังไงอ่ะข้อนี้ก็จะทำแบบสองวิธีให้ดูเลยละกันวิธีแรกคือแบบมองเป็นฟังก์ชันประกอบโอเคไหมขั้นแรกวิธีแรก มอง f(x) เท่ากับฟังก์ชันอันสองอันประกอบกันคือสมมติเป็น m เหมือนเดิมนะ m o n x ก็คือ m n x โอเคป่ะโดยที่ mx คือ รากที่สามของ x แล้วก็ n x คือ สิบสอง x กำลังสองลบ สอง x บวกสิบสาม อืมจากนั้นก็แทนสูตรลงมาเลย f dash x ก็คือ m o n dash x ก็คือ m อนุ diff ของ m n x คูณด้วย diff ของ n x โอเคป่ะ ซึ่งเผื่อใครไม่แม่นก็มาทำตรงนี้ก่อนจะได้ว่า diff ของ mx ธรรมดาเท่ากับมันคือ x กำลังหนึ่งส่วนสามถูกไหม diff ก็ดึงหนึ่งส่วนสามออกมา x กำลังลบไปหนึ่งก็คือหนึ่งส่วนสามลบหนึ่งก็เป็นหนึ่งส่วนสาม x กำลังลบสองส่วนสาม โอเคป่ะอันนี้คืออนุพันธ์ของ mx ดังนั้นถ้าอนุพันธ์ของ mnx ก็คือแค่เปลี่ยน x เป็น nx โอเคป่ะแค่เปลี่ยนตรงนี้ ก็กลายเป็น หนึ่งส่วนสาม n x กำลังลบสองส่วนสามทั้งหมดคูณด้วยอนุพันธ์ของ n nx ก็คือไปหา n อนุพันธ์ของ nx ปกติ คนละสีละกัน ก็กลายเป็น อันนี้เทียบกับ x ปกติใช่ไหม กำลังสองลบ สอง x บวกสิบสาม diff ก็เป็น ดึงสองลงมาคูณสิบสองเป็นยี่สิบสี่ถูกป่ะ x กำลังสองเหลือ x กำลังหนึ่ง สอง x ก็คือ diff เราได้สอง diff diff สิบสามคือ diff ค่าคงที่เป็นศูนย์โอเคป่ะเหลือยี่สิบสี่ x ลบสิบสองดังนั้นตรงนี้คูณ ยี่สิบสี่ x ลบสิบสองเข้าไปลบสองพูดผิดขอโทษครับ อ่าทีนี้ก็จบแล้วไม่มีตัวไหนติดอนุพันธ์ถูกป่ะแค่ติด nx ซึ่ง nx เราก็รู้แล้วมันคือ สิบสอง x กำลังสองลบ สอง x บวกสาม สุดท้ายก็คือตอบ กินในการหนึ่งส่วนสาม อนุพันธ์ nx ก็คือ สิบสอง x กำลังสองลบ สอง x บวกสิบสามยกกำลังลบสองส่วนสาม คูณด้วย ยี่สิบสี่ x ลบสองอ่า ทีนี้ใครต้องการเขียนต่อให้ละเอียดมากขึ้นก็คือแปลงตรงนี้ให้เป็นกำลัง ให้มันแบบไม่ติด ไม่ติดกำลังลบสองส่วนสามถูกปะก็คืออะไรก็คือ กำลังลบคือติดเป็นเศษส่วนหนึ่งส่วนแล้วก็ยกกำลังสองแล้วถอดรากที่สาม โอเคไหมแต่นี้เขียนแค่เท่านี้ก็เพียงพอแล้วไม่ติดรูปอนุพันธ์แล้ว โอเคป่ะอีกวิธีหนึ่งก็คือ ใช้แบบกฎลูกโซ่ วิธีที่สองก็คือ diff dfx by dx เท่ากับ dfx by du แล้วกันคูณด้วย du by dx โอเคป่ะซึ่ง u คืออะไร u คือทำให้มันไอสองอันนี้สามารถหาอนุพันธ์โดยใช้สูตรได้ โอเคไหมก็ได้ว่าอนุพันธ์ของ รากที่สาม สิบสอง x กำลังสองลบ สอง x บวกสิบสามอ่ะ ส่วน dx อ่ะเท่ากับ ตัวนี้ตัวหนึ่ง d ของ รากที่สาม สิบสอง x กำลังสองลบ สอง x บวกสิบสาม ทั้งหมดส่วนด้วยตัวข้างในโอเคป่ะข้างใน root ก็คือ d สอง x กำลังสองลบ สอง x สิบสอง x กำลังสองลบ สอง x บวกสิบสาม ตัวหนึ่งคูณด้วยไอ้ตัวเนี้ยเหมือนกันข้างล่างข้างบนต้องเหมือนกันนะแต่ห้ามตัดกันเพราะสุดท้ายตัดกันก็เหมือนตัวซ้ายเราจะไม่ทำ โอเคป่ะส่วนใน dx ปกติ by dx โอเคทีนี้ก็หาอนุพันธ์ของตัวนี้ ก็หาได้ถูกไหมก็คือมันคือ diff ก้อนรากที่สามของก้อนหนึ่งเทียบกับก้อนนั้นก็คือเหมือน diff x กำลัง รากที่สามของ x เทียบกับ dx ถูกป่ะแค่เป็นตรงเนี้ยมองใหม่ไม่ใช่ x ละมองเป็นตัวนี้ซึ่งข้างในข้างใน ข้างบนข้างล่างเหมือนกัน โอเคป่ะสุดท้ายก็ diff ได้ปกติก็กลายเป็น มองข้างในเป็นก้อนเดิมก็เป็น มันคือกำลังรากที่สามก็คือกำลังหนึ่งส่วนสามถูกป่ะก็ดึงออกมา หนึ่งส่วนสามสิบสองข้างในเขียนเหมือนเดิม เพราะมันคือก้อนก้อนหนึ่งถูกป่ะยกจากยกกำลังหนึ่งส่วนสามลบลงไปหนึ่งก็เหลือสองส่วนสามถูกไหมแล้วคูณด้วยตัวนี้ทีหนึ่ง ก็คือ แยก diff ได้ถูกไหม diff ในกระจายในผลลบผลบวกได้ก็กลายเป็น diff ของ สิบสอง x กำลังสองเป็น ยี่สิบสี่ x ใส่วงเล็บด้วยตรงนี้ลบกับ diff ของ สอง x คือสองโอเคป่ะ diff สิบสามคือ diff เข้าที่เป็นศูนย์ โอเคป่ะก็ไม่เขียนก็ได้สุดท้ายก็คือคำตอบมันเท่ากันถูกไหม นี่ คำตอบก็เท่ากันเลย โอเคปะ ซึ่งบรรทัดนี้ก็คือเหมือนตรงนี้เลยเนี่ยวิธีนอนมันในนี้ ก็เหมือนตรงนี้ โอเคไหมสุดท้ายก็กระจายคำตอบก็ได้เท่ากันก็อยู่กับเราถนัดวิธีไหนโอเคปะซึ่งวิธีนี้พี่มองว่ามันง่ายกว่าถ้าเราเขียนแบบนี้ได้เขียนแบบสัญลักษณ์แบบนี้ได้มันจะง่ายกว่าเยอะคือมองให้เนี่ยก้อนข้างบนกับก้อนข้างล่างมันต้องแบบเหมือนเหมือนกันถึงจะที่แบบใช้สูตรได้ โอเคไหมก้อนนี้ก็คือ diff เทียบ x ปกติ โอเคปะถึงมันไม่เหมือนกันแต่คือมัน diff เทียบ x ปกติไง get ปะจริงๆแล้วมันคือสัญลักษณ์ สิบสอง x กำลังสองลบสอง x บวกสิบสาม diff อะโอเคไหมคือ diff อย่างที่บอก diff มันกระจายเข้าผลลบผลบวกได้ก็คือกระจายเข้าตัวนี้ได้ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้แต่มันกระจายเข้าใน root ไม่ได้ โอเคปะ diff กระจายเข้าผลคูณผลหารไม่ได้ก็เลยต้องแบบเกิดสูตรนี้ขึ้นมาคือมองตัวบนตัวล่าง โอเคปะเนี่ยก็คือ วิธีการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันประกอบ อืมใครลองใครยังไม่เข้าใจก็ลองไปทวนดูก่อนนะ แล้วค่อยลองลองทวนดูที่มาว่ามันเป็นไง ที่พี่สอนไปแล้วลองไปทวนดูซึ่งสูตรก็ต้องจำให้ได้ จำอีกรอบหนึ่งคือสูตรมีสองแบบคือสูตรอนุพันธ์ฟังก์ชันประกอบคือถ้ามองถ้ามันอยู่ในรูปนี้ สูตรมันก็คือ f diff นอกคูณ diff ในแต่แค่ตรงไอ้ตรงนอกอ่ะไม่ข้างในไม่ใช่ x ข้างในเป็น g x โอเคป่ะตรงนี้ย้ำแต่ถ้ามองเป็นกฎลูกโซ่คือมองเป็น กระจายเพิ่มมาฟังก์ชันหนึ่ง คือฟังก์ชันเนี่ยมันคือต้องอยู่ในรูปข้างบนแล้วมันต้องอยู่ในรูป x ด้วย โอเคป่ะ u ต้องอยู่ในรูปที่ทำให้อันนี้หาอนุพันธ์ได้ง่ายขึ้นเหมือนกัน โอเคไหม ต่อไปเราจะทำแบบฝึกหัดกันแล้ว โอเคนะครับเรื่องการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันประกอบก็มีเพียงเท่านี้ต่อไปก็คือทำแบบฝึกหัดอย่างเดียว โอเค
วิธีการสะสมความรู้ หนึ่ง พักผ่อนให้เพียงพอ สอง เตรียมสมุดจดบันทึก
เฮ้ย
เฮ้ยเอาสมุดมาเร็ว
สมุดอยู่ไหนอะสมุด
นี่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 
สมุด
เอ้ยอยู่นี่
นี่ไง
นี่เจอแล้ว
นี่อยู่นี่เจอแล้ว
สาม ตั้งเวลาดูวิดีโอความรู้อย่างสม่ำเสมอ
กี่โมงดี
อืมสักสิบโมงถึงเที่ยงเลยไหมป้า
อืมอืม
อืมกำลังดีเลยสองชั่วโมง
สี่ ผ่อนคลาย
เฮ้ยกินกินกินอืม
ไปกินกันดีกว่า
อร่อย
ห้า ชวนเพื่อนมาโหลดแอป Nestle School
อืมแอปนี้โหลดยัง
ไหน
น่าใช้มากเลย
โหลดแล้วโหลดแล้วใช่แอปสวยมากเลยอ่ะ
อืมในเรื่องครูอะนะ
อืมกดตรงนี้ก่อนนะ
อืม อ๋ออ๋อโอเค
ห้า วิธีการสะสมความรู้อย่าลืมกลับไปทำกันนะคะ
บาย